สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะยามยายไพศรีอัปเดตคลิปใหม่ๆหรือว่าลงคลิปใหม่ๆก็สิบ่ได้พลาดชมแนวทางเนาะจ้าเนาะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่ามีเลขเด็ดเลขดีมาคอมเมนต์ก็จากบอกไว้ยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะยายไพศรีก็ทยอยหาข้อมูลที่ครับพี่น้องขอมาให้ลงอยู่เบิ่งอยู่เด้อจ้ะคันถ้าบ่มีชื่อก็เบิ่งให้จบเด้อจ้าอาจสิมีข้อมูลที่ท่านขอมาก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าหวยดังวัดป่าว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะหนึ่งเดือนเจ็ดทับหกสี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะแนวทางหวยดังวัดป่าว่าซั่นจ้าเพิ่นบอกว่าตารางเพิ่นก่อนเนาะจ้ะพี่น้องศูนย์หนึ่งสามเก้าเจ็ดห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกว่าบนวิ่งเก้าว่าซั่นพี่น้องมันก็มีเก้าสามเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งและเก้าห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะข้างล่างวิ่งเจ็ดว่าซั่นจ้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามและเจ็ดห้าว่าซั่นจ้าจากแนวทางหวยดังวัดป่าเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามอยู่ก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของอาจารย์กรมเกตนุชเนาะจ้าพี่น้องเนาะไม่เข็ดหาเลาะอันล่องหาว่าซั่นพี่น้องว่าหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อว่าซั่นสามตัวเพิ่นก็สามเจ็ดแปดแปดสามเจ็ดสองตัวก็สามแปดแปดสามสามเจ็ดเจ็ดสามแปดเจ็ดเจ็ดแปดว่าซั่นจ้าลงวันที่สิบเก้าเดือนหกเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางของอาจารย์กรมเกตนุชเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้หลักสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์ว่าซั่นถ้าสูตรยังอยู่ก็เข้าว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วอาจารย์เอกสิทธิ์เพิ่นให้เนาะพี่น้องมีหนึ่งเจ็ดสามว่าซั่นเข้าทั้งหนึ่งทั้งเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องแต่ว่าหลักสิบเพิ่นก็คือหนึ่งเข้าเนาะจ้าพี่น้องหลักสิบหลักสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะจ้าพี่น้องก็ตามต่อเลยเนาะจ้าหนึ่งกรกฎาคมหกสี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหลักสิบก็สิมีเจ็ดสามเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางอาจารย์เอกสิทธิ์ถ้าเป็นใบสีจังซี่ก็ถ้ารอเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นจะมาบ่เนาะจ้าเนาะจ้าแนวทางหลักสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์จะเดินดีต่อไปบ่เนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์ไผ่มหาหิงว่าซั่นจ้าพี่น้องคำนวณสูตรคำนวณว่าซั่นเนาะจ้าหนึ่งกรกฎาคมหกสี่จุดสามตัวตรงโต๊ดว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเนาะแล้วก็มาเบิ่งสามตัวบนเพิ่นเลยเนาะจ้าพี่น้อง สูตรใหม่เพิ่นว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะสามตัวบนเพิ่นก็สองแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ สองเก้าแปด สามเก้า สองแปดเก้า สามแปดเก้า สองเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า สองตัวเพิ่นก็มีเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดเก้า และแปดเก้าสั่นจากแนวทางอาจารย์ไพมหาหิงเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่กับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนั้นอันนี้สิบบนว่าสั่นของ เอส เค อี เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสิบบนงวดที่แล้วเพิ่นให้มาหกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสิบบนสามหนึ่ง สามหนึ่งห้าหกว่าสั่นพี่น้องก็เข้าหกหลักสิบเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสามห้าเจ็ดแปดมาตัวใดตัวหนึ่งสิบบนว่าสั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของ เอส เค อี เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้นอนมาบนว่าสั่นจ้างวดที่แล้วสิบหกเดือนหกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกับเขาเนาะจ้ะนอนมาบนว่าสั่นเขาหนึ่งหลักหน่วยเนาะจ้ะเนาะก็ตามต่อเลยเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า หนึ่งทับเจ็ดทับหกสี่ว่าสั่นจ้ะนอนมาบนว่าสั่นของตี๋น้อยเนาะจ้ะเนาะหนึ่งกับเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งบนว่าสั่นเนาะจ้ะพี่น้องก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของท้องก้อนเพชรสุพรรณว่าสั่นจ้ะเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าสิบหน่วยล่างว่าสั่นเนาะพี่น้องเพิ่นสิบหน่วยล่างว่าสั่นก็ให้มาศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดว่าสั่นกับเขาหนึ่งกับเจ็ดเนาะมาทั้งสิบทั้งหน่วยเนาะจ้ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสิบหน่วยล่างว่าสั่นศูนย์หนึ่งหกเจ็ดคือเก่าว่าสั่นจ้าจากแนวทางของแอดท่องก่อนเนาะจ้ะเนาะผู้ใดติดตามอาจารย์ท่องก่อนอยู่กับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเลยเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เว็บคนรักงูว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้มา หนึ่งห้าเจ็ดเก้าว่าสั่นเด่นก็คือหนึ่งกับห้าว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะก็เข้าหนึ่งกับเจ็ดเนาะจ้ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสองสามห้าแปด แล้วก็เด่นสองกับแปดว่าสั่นจ้ะมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะละลางเนาะจ้ะเนาะก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้ะเนาะจากเว็บคนรักงูว่าสั่นจ้ะ S S K ว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เด่นบนว่าสั่นของแอดทอนเนาะจ้างวดที่แล้วให้แปดออกแปดหลักหน่วยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเข้าหลักหน่วยเนาะ โอ้ยหลักร้อยโอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะพี่น้องโอ้ยจะแม่นเว้าไปเว้ามาเว้าถูกเว้าผิดเนาะบาดเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าให้เก้าว่าสั่นจ้าเด่นบนเก้ามาตัวใดหลักใดหลักหนึ่งหน่วยสิบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางใดนะจากของแอดทอนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะจากงวดที่แล้วสิบหกมิถุนายนว่าสั่นจ้าเขาบนว่าสั่นเขาหกหนึ่งตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะนี่เนาะมาตามต่อเลยนะจ้างวดนี้ของอาจารย์ธนศักดิ์ให้หยังมาบนล่างเนาะจ้าเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บนว่าซั่นอาจารย์ธนศักดิ์เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องก็มี เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามหก และสามแปดสั่นสองตัวบนตรงของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะพี่น้องเนาะอันอยากให้ถือไอ้มักแย่ไปสิก็สิมักแถวหลักสองนี่เนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เด่นล่างของอาจารย์ธนศักดิ์งวดนี้เนาะจ้าพี่น้องเจ็ดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกสี่เนาะจ้าเนาะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่เนาะมาเบิ่งจ้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด และหนึ่งเก้าสันแนวทางบนรางของอาจารย์ธนศักดิ์ให้มาครบเนาะจ้าพี่น้องค่ะพิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้สิบเก้าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะเสียวแป๊บๆสันจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา สามสองเจ็ด สองเจ็ดสาม สองตัวเพิ่นก็สองเจ็ดกับสามเจ็ดว่าสันจ้าเพิ่นว่าไม่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะว่าสันชอบก็ติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขพิเศษว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะหนึ่งกรกฎาคมว่าสันพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อมีแนวรบกวนเนาะจ้าเนาะก็สองศูนย์สี่ ศูนย์สี่หนึ่งว่าสันสองตัวเพิ่นก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สองข้างล่างเพิ่นก็หนึ่งห้า หนึ่งหก และหนึ่งเจ็ดว่าสันจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางเลขพิเศษเนาะจ้าพี่น้องเนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายเพชรศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะเว้าผิดพลาดประการใดหรือเว้าบ่ถูกใจอีหยังยายเพชรศรีก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ขอขอบคุณเนาะจ้าที่กดติดตามและกดถูกใจให้เนาะฟังเบิ่งเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วกดถูกใจให้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนมีโชคมีลาภเนาะจ้าเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ยายเพชรศรีเอาให้มาเบิ่งล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะก็ขอขอบคุณแนวทางของทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าเนาะที่ได้มาให้แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้าเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า